ชารันตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ถนนคนเดินเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ ซึ่งการคัดกรองโควิดเนี่ยแน่นหนามากลองไปดูหันไปดูตรงนั้นนะคะ อันนี้คือทางเข้าตลาดนะคะทุกคนถ้าคนไม่รู้เนี่ยน่าจะเหมือนตรวจยาเสพติดนะคะมีตำรวจอาสาสมัครอะไรเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งคนที่จะเข้ามาในงานได้นะคะต้องฉีดต้องฉีดวัคซีนนะคะตั้งแต่หนึ่งเข็มขึ้นไปนะคะถึงจะเข้ามาในงานได้นะคะแล้วก็ต้องสวมแมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราจะสังเกตเห็นว่ามาตรการนะคะในการ ดูแลที่นี่เนี่ยเข้มงวดมากนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าหลักนะคะซึ่งจะมีจุดต่างๆนะคะที่เป็นทางเข้ารองอีกนะคะก็จะมีการตรวจขันที่เข้มงวดเหมือนกันนะคะแต่จะไม่เท่านี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ โอ้ คือแบบ แสงสีเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูเวทีกลางนะคะเราดูอาหารการกินข้างทางก่อนเลยนะคะ เอ่อขวามือของเรานะคะก็จะมีเป็นร้านลูกชิ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารหลักเลยนะคะแล้วก็ขวามือสุดนะคะก็จะเป็นคริสน่าจะเป็นแคสตัสนะคะแคสตัสเนาะ เอ่อ ถ้ามาที่นี่นะคะสิ่งหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้ก็คือดูวิธีการฟ้อนรำนะคะเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะน่าจะมีการเปิดงานแล้วก็มีการรำ เกิดขึ้นนะคะแต่ตอนนี้เราไปดูที่เวทีกลางกันเลยนะคะ โอเค อันนี้คือแบบเป็นการเปิดงานวันแรกนะคะคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ โดยการจัดงานนะคะก็จะเน้นให้ใส่ชุด พื้นเมืองนะคะ ชุดผ้าไหมเขมราฐนะคะอันนี้เนื่องจากเป็นวันแรกนะคะ เอ่อการรำเนี่ยก็จะช้าหน่อยปกติเนี่ยเขาจะรำตอนประมาณ หกโมงนะคะแต่ตอนนี้การรำยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของกินก่อนนะคะโอเคค่ะนะทุกคนที่แรกเนี่ยว่าจะพามาดูโรงแรมสุดสงวนนะคะก็ซึ่งเป็นโรงแรมที่เก่าแก่ของเขมราฐแต่ปรากฏว่ามันไม่เปิดนะคะน่าเสียดายมากนะคะถ้าเปิดเนี่ยจะเป็นที่ที่สวยงามมากเลยนะคะ ก็ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น ชมรม To Be Number One นะคะส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็เป็นเอ่อ พิพิธภัณฑ์บ้าน บุรีปราสาทนะคะ โอ้โหแสบหูมากเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปนะคะ แล้วถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆจนจนสุดถนนเส้นนี้นะคะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเขมโขงรีสอร์ทหรือเอ่อ ที่เป็นที่แคมปิ้งอะค่ะมีเยอะมากนะคะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นมังกี้นะคะเป็นชานมไข่มุกนะคะสำหรับที่ใครชอบของหวานนะคะแต่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปซื้อผัดมาม่าก่อนนะคะเพราะว่าน้องเราฝากให้ซื้อนะคะ โอเคเดี๋ยวก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะทุกคน อันนี้ก็คือคนเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดวันแรกค่ะ ทุกคนก็ตั้งตารอที่จะมาใช่ค่ะ เป็นพิธีเปิดด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้เรากำลังมองหาร้านผัดมาม่าอยู่นะคะ <laughs>
อันนี้อะไรไก่ทอด
อันนี้เนี่ยเป็นร้าน เอ่อ ผ้าฝ้ายย้อมครามค่ะ โอ้โห ซ้ายมือนี่เป็นแบบซุปเปอร์คาร์เลยค่ะ นี่สวยมาก โอ้ทำไมร้านนี้คนเยอะจังเลย ตอนนี้ยังยังไม่มีอะไรที่อยากจะกินเลยนะคะ ส่วนใหญ่กับอาหารนะคะก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่มันก็ยังไม่โดนใจเราเท่าไหร่นะคะ โอเค ถ้าถ้าเดินตรงไปอีกข้างหน้าเนี่ยค่ะ ถ้าถ้าเดินตรงไปข้างหน้านี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่อ๋อพวกของกินของใช้จะอยู่ที่โซนเวทีกลางนะคะ โอ้วันนี้มีเขานำเสนอรถแบบรถหรูแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โอ้เราเจอแล้วค่ะจอดค่ะ อ่า เราถึงร้านที่เราอยากได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อผัดมาม่า ผัดมาม่าเนี่ยค่ะสองกล่อง เดี๋ยวเราพูดภาษาสเปนก่อนนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะใส่ซับไทยเข้าไปให้นะคะ โอ้โห ทำไมมีหวีด้วยคะเนี่ย หืมนี่ยัง อันนี้ค่าตัวใช่ไหม <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เป็นพิธีกรตั้งแต่เที่ยงนะคะ เพิ่งได้ค่าตัวอยู่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวจะไปฟ้องปวีนาอยู่ ค่ะ โอ้ อันนี้แบบสบายมากเลยนะคะนี่ ได้แล้วนะคะ เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้แบบคุ้มมาก มาฟรีกินฟรีเที่ยวฟรีนะคะ <laughs> แต่ <laughs> โอเค โอ้ ข้างในนี้ก็จะเป็นร้านขายแบบพวกตะกร้าไม้ พวกเอ่ออะไรใดๆนะคะ แต่ไม่ใช่สไตล์เรานะคะ
เป็นแบบสารเนาะ
ใช่เป็นแบบสาร เราเราข้ามไปก่อนนะคะ เราไม่ชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะ <laughs> เขามีกุญแจเสียบไว้เลยไหม <laughs> ถ้าแบบมาท้ายๆทางนี้ก็เริ่มจะแบบไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคน ใช่ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไปดูฟ้อนรำอะค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะพาเดินจนสุดถนนนะคะ จะได้ก็จะได้เห็นไปพร้อมกันว่า ถนนคนเดินเขมราฐมีอะไร ก็จะมีแบบโฟกซองนะคะ รายทาง ก็จะเป็นน้องๆ แถวนี้นะคะ แล้วข้างๆทางก็จะมีร้านเอ่อชานม อะไรใดๆเยอะแยะมากมายนะคะ ร้านเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ เท่าที่เห็นนี่ก็คือร้านเคสโทรศัพท์ก็จะเยอะมากนะคะ อ๋อ อันนี้เนี่ยเป็น
โอ้โหเป็นบ้านเก่าแต่เขาดีไซน์ออกมาแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้เคยเคยมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ อร่อยมาก ไม่รู้ว่าเป็นร้านเดียวกันไหมนะคะ
ลองไหม
แต่คิดว่าน่าจะใช่ อืม ลองไหม เราต้องไปดูลำอีกนะคะ ใช่ ถ้าลองเราจะไม่ได้ลำนะคะ ซึ่งมันเป็น unseen ของที่นี่นะคะ คุณมนตรี อ๋อ ใช่ เราต้องเก็บรายละเอียดก่อนนะคะ โอ้ วันนี้รถเยอะจริงๆ อ้าว รถแบบเยอะมาก อ่ะ ผอมเพรียวเดียวลม อู้ คือแบบว่ารถเก่าแบบเยอะมาก
เห็นรถขี่มาคอยว่ามา
แม่นเขาเจ้าแบบเอามาโซ่เนาะ แบบ รัวสวยสวย ตายตาย แต่ละขั้น แต่ละขั้นโมเมนถือ อ๋อจำได้แล้ว น้องเราฝากซื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือขนมครก <laughs> ซึ่งเรายังไม่เห็นเลยว่าขนมครกอยู่ตรงไหน อันนี้น่าจะสุดทางแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นโฟกซองของน้องๆนะคะ อันนี้คือแบบสุดทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปทางเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเราจะไม่ทันดูเขารับ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกับไม่ใช่ค่ะ เราเจอกันบ่อยแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตากล้องของเรานะคะ นี่เป็นพิธีกรค่าตัวสามร้อยบาทนะคะ ตอนนี้ได้ไปแล้วร้อยหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาไม่นับนะคะ เพราะว่าเขาจ่ายเองนะคะ ใช่ เพราะฉะนั้นเหลืออีกสองร้อยนะคะ ตอนนี้ <laughs> โอเค อุ้ยทำไมฉันสวยจังเลยล่ะ
เราความมัน
<laughs> ด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนผ้าซิ่นนะคะ ของเขมราฐนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาถึงแล้วก็อยากได้ผ้าของเขมราฐของเราไปสวมใส่นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ ก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าเขมราฐผ้าซิ่นนะคะ ซึ่งก็สวยงามจริงๆค่ะ ออกแบบได้เก๋ไก๋สไลเดอร์มาก นะคะ ตอนนี้เราจะหาขนมครกก่อนนะคะ เพราะว่า ใช่เรายังหาขนมครกยังไม่เจอนะไม่ใช่ขนมครกค่ะนั่นเป็นวาฟเฟิล no no บ่เอาบ่เอาบ่บ่มาก ขนมอันนี้บ่มาก ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอร้านขนมครกที่น้องชายเราฝากซื้อแล้วนะคะ ก็เป็นอย่างสุดท้ายนะคะ ซึ่งค่าตัวเราสามร้อยนะคะ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่สองร้อยหกสิบบาทนะคะ ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้รอสักพักนะคะ ขนมยังไม่สุกนะคะ น่าอร่อยมากเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ถ้าจ่ายค่าตัวไม่ครบเราจะไม่กลับบ้านแน่นอนนะคะ เราตกลงกันไว้ที่สามร้อย
คุณยายขายมาดนแล้วบ่ครับขนมครก
ค่ะ ขายมาตั้งแต่เพิ่นเริ่มถนนคนเดินคุณค่ะ
อ๋อ
เพิ่นเริ่มตอนปีใดคะ
โอ้ปีไหนเนาะ
หลายปีแล้วบ่สิบปีแล้วบ่
ปีไหนเนาะลืมบาดนี้
<laughs> โอ้อันนี้ก็คือทำสดๆให้ดูเลย อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็จะเดินกลับไปที่ บริเวณฟ้อนรำนะคะ เดี๋ยวเราร่วมทำบุญกับน้องๆเขานะคะสักยี่สิบบาท ซึ่งไม่ใช่เงินเราหรอกค่ะ เป็นอันนี้เป็นชมรม To Be Number One ของโรงเรียนเขมราฐพิทยาคมนะคะ ซึ่งน้องๆเขาเนี่ยจะหาทุนไปที่โคราชนะคะ ซึ่งก็เป็นการแข่งขันระดับภาคของเขาเองนะคะ ซึ่ง เออเขามี ความสามารถมากๆเลยนะคะเดี๋ยว ถัดจากนี้ไปนะคะเราจะไปพาชมการฟ้อนรำซึ่งอยู่เวทีกลางที่เราผ่านมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้เรายังหาขนมที่เราอยากได้ไม่เจอเลยนะคะ อ่า ค่ะสำหรับด้านหลังของเรานะคะก็เป็นการแสดงของมหาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นนะคะชื่อชุดการแสดงม่วนซื่นโฮเซลแนวอีสานนะคะซึ่งตอนนี้พิธีเอ่อเปิดงานของเราเริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันเลยนะคะทุกคนตามมาเลย โอเคนะคะนี่ตากล้องของเรานะคะก็จะรับบทเป็นคนดีนะคะ อ่า
Terima kasih kepada mana นะครับ
โอเคนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆงานนะคะซึ่งที่เราผ่านมาแล้วนะคะตรงด้านทางนู้นนะคะจะเป็นเวทีกลางนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเขาเปิดงานแล้วก็เหลือแค่รำแสดงนะคะต่อมานะคะ ข้างหน้าของเราเนี่ย ข้างหน้าของเรานี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ถนนคนเดินนะคะ ตอนนี้รับบทสองหน้าที่นะคะทั้งพิธีกรแล้วก็ตากล้องนะคะคาดว่าค่าตัวต้องเพิ่มจากสามร้อยเป็นห้าร้อยแล้วนะคะทีนี้
ถ่ายไหม ถ่ายรูปไหม
ถ่ายเลยเนาะ